หลานอยากกินไก่
โอ้เหลนแม่บ่แม่นหลาน
เอาเรามาตลาดคลองถมขนมก็เยอะแยะเลยอันนี้ไก่เหรอ
เอาแบบใดล่ะลูก
อันนี้เหรอไก่
เอาแบบนี้
อันนี้เขาเรียกไก่กรอบ
ชาชีสค่ะอันนี้
ไก่กรอบชีส
ค่ะ อันนี้จะเป็นผงบาร์บีคิว ฝั่งนู้นจะเป็นวิงแซบค่ะ
อ๋อ
เอานี่แม่นบ่
รวมได้หมดเลยค่ะ
ทุกอย่างทุกอย่าง
เลือกเลยนะคะเอาชิ้นไหน เลือกใส่ถาดเลยค่ะ
รถใส่ถาดรถใส่ถาด
เลือกรวมได้เลย
รวมบ่ลูกหรือสิเอาแต่อันนี้
ถ้าแบบน่องอันนี้จะสิบสองค่ะ แบบไม่มีกระดูกจะ
เอาแต่แบบนี้เลยบาดมันสิบ่ติดปากบ่ล่ะนางงาม
อันนี้แบบใส่ชีสนะคะเน็ต
เอาแบบนี้บ่นี่แบบบ่ใส่ชีสอันหนึงเนาะ
นักเก็ตกุ้ง
เออ เพื่ออยากเปลี่ยนรสชาติ
อุ้ยทางนู้นก็น่ากินนู่น
ฝั่งนู้นเป็นไก่เกาหลีค่ะ
อันนั้นสไตล์เกาหลี ไก่เกยเกยเกย
เอาตัวไหน
ไหนขยับหน่อยสิคะคุณลูก
เป็นสี่สิบบาท
เราจะไปดูไก่ทางนี้หน่อยสิ น่ากินจุงเบย
แป๊บนึงนะจ๊ะ
อืมไก่ย่างเกาหลี ไก่ทอดเกาหลี เออเฮ้อน่ากินทั้งนั้นเลย
แสดงไปดูไก่
สาวแดงก็แค่เดินมาดูทางนี้ยังไม่ได้ซื้ออะไร
โดกแล้วก็กิน